บรรยากาศยามเช้าเบิ่งหมากบัวพี่น้อง ว้า อยู่ข้างหลังพุ่นน่ะ งามบ่ครับ มาเบิ่งรอบหลังนี้ครับ บรรยากาศใส่รอบในป่าบัวครับ
ว้าว ว้าวหนึ่งตัว
ปลานิ่นครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออพอมาใส่น้ำลึก
ปลานิ่น
นี่เอานี่พอใส่หม้อนี้เนาะ น้ำลึก
ปลานิ่นปลานิ่น
รุ่นนี้ผัดตัวน้อยเนาะประสูตร
มันน้ำมันตื้น นี่ครับ ก็พอแล้วแรงแล้วง่ายครับแล้วก็ เฮาก็บ่ได้ซื้อข้อดีของการอยู่บ้านนอกบ้านนามันก็มีอยู่ดอกว่า บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวแล้วอาหารพวกนี้มัน เขาจะบ่ได้มีโอกาสได้เอ่อได้กินยาปฏิชีวนะนะครับ มันจะเป็นปลาที่มาจากธรรมชาติโดยแท้นะครับ ผมกะวางเลยนะครับพี่น้องนี่บ่ได้ใช้เหยื่อหยังดอก วางเลยแล้วก็เอาอัน ขี้เหี้ยมาปกทางเขาจักหน่อย ให้มันเป็นคือหลอดขำหลอดหยังไปนะ มีเท่านี้แหละครับ บัดนี้ก็ ผมสิใส่หลังนี่ให้เบิ่งนะครับพี่น้องว่าใส่จั่งใด ใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเป็นเอ่อ แบบว่า อยากจะ เอ่อค่อนข้างจะ เรียกว่า แปลนแล้วนะครับ มันก็เลย นั่น น้ำมันตื้นมันตื้นแล้ว โอ้มีบ่ได้เลิกแล้ว เลิกหมด รวมหลังหลอดแห้งหมด
ทางล่างแห่งเลิกแล้ว
ฮะ
ทางใต้แห่งเลิกตรงนี้ตื้น
นี่นะครับ พอได้แล้วง่าย ก็ ปิดซะ